กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พบผมอีกเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สามนะครับ วันนี้ผมก็ มาย้ายบ้านแล้วนะครับ ผมย้ายบ้านที่เรียบร้อยนะ วันนี้ผมย้ายบ้านมา ผมเดินออกเดินทางตอนเล่น เล่นไม่ได้เล่นตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะนะ เดี๋ยวผมขออะไรอะ ขอปรับลดเสียงนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่มีหูฟังนะ หูฟังผมหาย เดี๋ยวขอปรับก่อนนะ ผมขอปรับเสียงก่อน แล้วปรับประมาณ ลงให้หมดเลย อ่า ประมาณนี้ ประมาณหลักสาม เยี่ยม เยี่ยม ผมจะปรับประมาณนี้นะ ปรับลดไปหมดเลย เดี๋ยวมันจะบัง มันดังเกิน แดง ผมว่าได้แล้วนะ มันอาจจะไม่ดังแล้ว มา เริ่มเลย ขวาที่ขวา เดี๋ยวนะ ขอตั้งค่านี้ด้วย เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ ค่าเมาส์ คลิกขวา อ่ะ คลิกซ้าย คลิกซ้าย เอ้ย คลิกขวา ลงละ ได้ว่ะ ใช่ใช่ได้ละ มาเริ่มเลย เดี๋ยวมารู้เขาคลิกขวาคลิกซ้ายกัน ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นในคอมนะ ผมเล่นในมือถือนะ เดี๋ยวผมต่อมาคีย์บอร์ดเอา เดี๋ยวขอทดสอบกันว่าถนัดป่ะ แต่ผมไม่ถนัดนะ มาเริ่มเลย ช่วงนี้ผมจะลงถ้ำนะ เดี๋ยวผมขอลงถ้ำเดี๋ยวผมไปโชว์ถ้ำให้ดู ถ้ำผมใหญ่มาก คนต้องหาเหล็กด้วย เออ ผิดผิดผิดทาง ตรงป่ะเนี่ย ผมกลัวตกตรงนี้มาก เฮ้ย เกือบตกเกือบตก ตรงนี้เป็นถ้ำขนาดใหญ่นะ แต่มันต้องลงไปฝั่งนี้ด้วย เขาคลิกซ้ายเป็นการทุบบล็อกป่ะหรือว่าเขาคลิกขวาเป็นการทุบบล็อก งงมากตอนนี้ นี่ทางลงผมป่ะ โหดจริง มาถูกทางป่ะเนี่ย เออ มาผิดทาง ผิดทาง ผิดทาง ฝั่งนี้ โอ้ ไม่เห็นได้ไง ทางนี้เป็นทาง กลางป่าข้างปูของผมนะ เฮ้ย บล็อกมันไม่ reset เหรอ reset แล้ว ผมนึกว่ายังไม่ reset นะ ผมยังใช้ pickaxe หินอยู่เลย ตอนนี้ท่านผู้ชมว่ามันน่าจะมืดมากเลยนะ เอาละ ขอปักเท่ากัน มืดสุดๆ ตอนนี้ผมกำลังขุดก้างปลานะ ผมจะขุดให้ไปทะลุไปนู่นเลย ผมจะหาเพชรให้เจอนะ ตอนนี้ไม่รู้วายเท่าไหร่ ผมไม่ได้เปิด เปิดนี่ไว้นะ เดี๋ยวนะ มืด มืดซะเหลือเกิน ผมจะใช้เวลาในช่วงนี้ อี พี ที่สามนี้ผมว่าจะขุดถ้ำรัวๆนะ หาเพชรเลยนะหาเพชร มาดูกันว่ามันจะเจอเพชรเปล่า เดี๋ยวนะ มันจะถึงข้างในเนี่ย เดี๋ยวเราขอขุดยาวๆไป ขุดยาวๆไปนะ ถึงยังเนี่ย เอ้ยเหล็กป่ะนะ เอ้ยเหล็กเหล็กเจอเหล็กแล้วเว้ย ผมจะทำ pickaxe เหล็กสักที ใช่ป่ะเหล็กป่ะ เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะว่า มีอะไรป่ะ มันมืดมากตอนนั้น ผมไม่ได้ดู อ่าไม่มี เจอเหล็กก็ดีแล้ว เยี่ยมมาก เจอเหล็ก เอ้า ไปทุบอะไรเมื่อกี้ อืม ตั้งใหม่เลย อี พี ที่สามนี้ผมว่าจะขุด ขุดเหมืองหาเพชรไปยาวๆเลยนะ ไม่ได้ค่อยจะขึ้นไปข้างบนอะ จนกว่า pickaxe จะแตกนะ ผมคราฟ pickaxe มาสองอัน เย็ด เอ้ยตรงนี้เป็นเพชรเหมือนกัน เป็นเหล็กเว้ย ไม่ใช่เพชร เฮ้ย เจอเหล็กเยอะ โอ้โห เหล็กเยอะจัง เดี๋ยวคุยไปฟังกัน ขอขุดดูนะว่า ผมทะลุฝั่งนั้นยัง ยังไม่ทะลุ แต่ตอนนี้ ผมเจอเหมืองเหล็กแล้วเว้ย อ้าวดับอีกแล้ว มันขุดอะไรอีกอะ ผมไปขุด ได้ไง งง แต่อันดับแรกต้องขุดเหล็กก่อน เหล็กเป็นของดี หมดยัง หมดแล้ว ผมว่าจะไปหาบูฟังใหม่อยู่ตอนนี้ อ้าว เกือบหาไม่เจอ เกือบมองไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ ยังเจอเหล็กอยู่ นี่ไงเจอแล้ว สูงสุดทาง นะทางต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะเว้นสามบล็อกนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง นี่ นี่เว้นสองบล็อกไว้ ผมจะขุดทีละสามบล็อก อ้าวเจอเหล็กเยอะ อ้าวนี่มันทางเก่านี่นะ โอ้ my god เหล็กเยอะจริงๆ คนต้องการเพชรเว้ย ไม่ใช่เหล็ก แต่เหล็กก็ดี เอามาขุด เอาไว้อันนี้ได้ ทำ pickaxe เหล็กได้ แล้วก็ทำชุดเกราะด้วย ถ้าเจอเพชรน่าจะดีนะ ขุดยาวๆเลย ทำไมต้องมีเสียงตืดตืดตืด งงมาดูดู มันเสียงตืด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 อยู่ ท่านผู้ชมว่าจะมืดไหม ผมว่ามืดนะตรงนี้ เฮ้ยเหล็กเหรอ อ้าวนึกว่าเหล็ก อะไรอะ กาวิวไม่กาวิวไม่ใช่เหล็ก นึกว่าเหล็กตอนแรก เอื้อ แตก ดีนะ พกสำรองไว้ไว้อยู่ อ่า เป็นบ้าแล้ว ถ้าผมไม่สังเกตด้านข้างเลย ผมไม่เห็นเหล็กเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังมืดสุดๆไปเลย ผมว่าผมเจอเหล็กอีกนะ ใช่ปะ ใช่จริงๆด้วย โอ้ my god เหล็กเยอะจริงๆ เดี๋ยวถ้าไม่ถึงถ้าไม่เจอเพชร ผมจะขุดลงไปอีกนะ มันอาจจะเป็นไม่ใช่ชั้นนี้ก็ได้ อู้เจอทอง แต่ต้องใช้ pickaxe เหล็กในการเคิร์ด โว้ my god เยอะจริงๆ โอ้โห เยอะเกิน เยอะมาก ท่านผู้ชมดูมันเยอะจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวว่าจะไปอ่ะ โห ฐานก็ ทองก็ยังมี เดี๋ยวผมว่าจะไปดีเทอร์อย่างนั้นเดี๋ยวขอหาเพชรเตรียมชุดเกราะให้ดีก่อน เพราะยังไม่มีชุดเกราะใส่เลย เอ้ยนี่ไงเหล็ก เนียนได้ไง เนียนมาก โอ้โหยังมีอีก ว้าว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  หิวก็หายเหล็ก มันเยอะ โหดมาก เว้ยเมื่อกี้ เหมือนเห็น เหมือนเห็นเหล็ก ใช่ปะไม่ใช่ ตาฝาดอีกแล้ว Yes เดี๋ยวมันจะทิ้งทองไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะไป ขึ้นไปขุดอันนี้กันขึ้นไม่ใช่ขึ้นไปครับ pickaxe เหล็กกัน ไม่มี pickaxe เหล็กไง ตอนนี้ผมกำลังขุดเป็นก้างปลาเบอร์ ขุดตรงไปเลยขุดตรงไป เมาสุดแล้ว เยี่ยม ถึงยังเนี่ย ผมจะขุดต้น pickaxe อันนี้พังนะผมจะขึ้นไปนะ ขอให้เจอขอให้เจอเพชรสาธุ ผมต้องการเพชรมากตอนนี้ เจอยังไม่เจออีก มาดูกันว่าจะเจอเพชรป่ะ ถ้าไม่เจอจริงๆนี่คือคือบ้าเลยล่ะ ขุดไปตั้งไกล เดี๋ยวเราลองขุดไปทางนี้ดู เผื่อมันมันน่าจะตันแล้วอ่ะ ตันแล้วโอ้โหมันตันตั้งนานแล้ว อ๋อแสดงว่าตันตั้งนานแล้วเนี่ย หนึ่ง เหนียวนั่งขุดไปฝั่งนี้ มาดูกันว่ามันจะสู้ทะลุตรงไหน เพราะเมื่อกี้ผมขุดตันไปแล้ว โอ้โหแสดงว่าผมขุดตันมาตั้งนานแล้วเนี่ย ขุดทะลุที่ผมขุดไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย ดู แสดงว่าผมขุดทะลุมาตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่เห็นแน่นอนผมว่า ไปขุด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  ยังไงถึงแล้ว โอ้ผมขุดเลยมาตั้งนาน อือหือ ขุดเลยมาไกลเลยนะ ขุดทะลุไปเลย เอื้อแตก เนี่ยแตกแล้วได้เวลาขึ้น ดูของขุดมาตั้งเยอะเลยนะ ผมก้างป่าเต็มเลย มาแล้วขุดหน่อยได้เวลาขึ้น ทางไหนอะ ทางนี้อะ จริงด้วยทางนี้ โอ้ยหมุนเร็วเกินไป หน้าจอหมุนเร็วมาก แล้วก็ปวดข้อมือสุดๆไปเลย
มันออกมาคอก
มาขึ้นไปดู
มองไปมันออกคอกแต่มันไม่ออกคอก
เย่จะถึงแล้วเว้ย แต่แต่ผมปวดมือมากทุกคน แต่นี่ผมอัดอยู่ป่ะเนี่ย ดูสิอ๋ออัดอยู่ นึกว่าไม่อัด ผมมีเมาส์สองเมาส์นะ แต่เมาส์อีกเมาส์หนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าเสียงมันดังเกินไปนะ มันเสียงมันค่อยดีก็ได้ไหมอ๋อ ก็ตอนนี้ โอ้โห เผาเหล็กมีสิบแปดอัน แล้วก็ใช้ถ่านนี่ เยี่ยม ค่ำเลย โอ้ เดี๋ยวนะจะไปค่ำเลย เดี๋ยวเราออกเดินทาง ไป ขุดไม้ครับ มาทำเป็นถ่าน เพราะว่า ผมขุดมือมาผมไม่เจอถ่านเลย
น้ำขึ้นถังนี่ยัง
ผมไม่เจอถ่านเลยเนี่ย ไม่ไปเอาจุลเคนกัน ผมปลูกไว้ลืม ลืมดู ลืมดู เดี๋ยวจะ ผมจะผูกมาเป็นทำกระดาษนะ แล้วไว้เอ็นทำเป็นสมุดได้ เอาไว้เอ็นชาร์ต แต่ตอนนี้ผมจะหาเพชรยังไม่เจอเลย ผมต้องการหาเพชรเพื่อมาทำเป็นสมุดเอ็นชาร์ตนะ เพื่อมาทำโต๊ะเอ็นชาร์ตผู้ผิด เยี่ยม ต้องกดฝั่งนี้วางเลย เยี่ยม เยี่ยม เอ้ย เยี่ยม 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 ผมจะปลูกเยอะๆเลย เผื่อเจอเพชรแล้วผมจะได้ไม่ต้องมาปลูกอีก หมดละ ไปตัดไม้ต่อเลย ตัดไม้ ตัดไม้ ผมยังไม่ฆ่าแกะ ผมต้องการนี้มากเลยอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ผมต้องการ ต้นไม้สุดแล้วผมได้ไปปลูกข้างๆใกล้ๆบ้านเลยเพราะว่าขี้เกียจมา ขี้เกียจเดินมาทางนี้ ช่วงนี้ผมอาจจะอยู่ที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวถ้าผมเจอเพชรเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะ ทำประตูเนเธอร์กันเลย เออดูไม่ได้ เออเหมือนกำแพงเลยตรงนั้นน่ะ เหมือนกำแพงเลย เหมือนกำแพง เหมือนกำแพง ขุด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  เยี่ยม เยี่ยม อ่ะ ขุดไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง ไอ้ต้นไม้พอเมื่อกี้ แล้วการไม่ได้พันสุดๆไปเลย เพราะว่าไม่อยากเดินมาขุด ไม่ใช่หรอก ไปเลย เวลาฆ่าไก่อกอก นี่คือการโดดฆ่าไก่ แตก อ้าว โดดไม่ถึง ลากดูไปเลย แตก อ้าว ปุ้ม ไก่กลายเป็นโค้ขัน ไปกันต่อ ไปกันต่อ เอ้ย อะไรอะ คนโดนอะไรเมื่อกี้ อ้าว ได้ โครงกระดูกเหรอ เมื่อกี้โครงกระดูกยิงผม เจอเจอ แตก แตก แตกไปดิ เรียบร้อยครับตาย โครงกระดูกเอ้ย สู้ข้าไม่ได้อะ เยี่ยม อ้าว กินหางหมด โอ้ หมดพอดีเลย ว่าจะปลูกผักอยู่ ดูบ้านผมมันบ้านที่ทรงโหดที่สุด บ้านสี่เหลี่ยม ทรงอ้วน บ้านสี่เหลี่ยมทรงอ้วน เสร็จยัง โอ้ เสร็จแล้ว เอามาทำอะไรดี ทำพิกแอกไง แล้วไปขุดทองด้วย ตอนนี้ผมมีแค่ชุดเกราะอันนี้เฉย อืม เยี่ยม ผมเหลือแค่ชุดเกราะกับกางเกง มันจะพอป่ะ เดี๋ยวผมขอทำ pickaxe ก่อนแล้วกันนะ pickaxe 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 ขาดอะไร ขาด stick ขาด stick ขาด stick อู้ ขาดมาเยอะๆเลย แล้วก็ขาด stick เยี่ยม อ้าว ช่องเต็ม โอ้ my god เอาซอมบี้ทิ้ง เนื้อซอมบี้ทิ้งเลย เหล็กนี้ทำชุดเกราะได้ป่ะ หรือว่าทำนี้ อ้าว แล้วมันจะขึ้นทำไม ว่าทำชุดเกราะไม่ได้ อ้าว แล้วผมทิ้งเหล็กทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเนี่ยก่อน เอาอะไรทิ้งดี อืม กระดูกกันเป็นเหมือนกัน ขวาน อ๋อ นี่นี่ อันนี้เอาไปเลย เยี่ยม เนี่ยได้แล้ว ตอนนี้กำลังวุ่นวาย นี่ครบพอดี อืม เขาเก็บไว้ก่อนดีกว่านะ เก็บไว้ก่อนแล้วถ้าเจอเหล็กเดี๋ยวค่อยไปอันนี้ เดี๋ยวเอาไปเก็บกัน เยี่ยม พอดีเป๊ะ เอามารวมกันแล้ว อ้าว เมื่อกี้ผมเหยียบอันนี้มันเป็นเนื้อสัตว์ได้ เอาเหล็กเก็บไปด้วย ผมจะวางไว้ไหนนะ เก็บยากมาก อ๋อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ อ๋อจำแล้ว นี่เดี๋ยว ผมลืมเทคนิค นี่ อ้าว กูผิด กูผิด เออ ดี อ่าฮะ มันต้องกดพร้อมกันนะ ถึงจะได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ลองกดไม่ไปไหม เนี่ย <laughs> มันกดรัวๆเลย เยี่ยม มันต้องกดรัวๆ ดูกดจนเสียงดัง เยี่ยม เยี่ยม อ๋อ มันต้องกดอย่างนี้ ดูแล้ว ดูแล้ว นี่ อ้าว แล้วมันเปลี่ยนไปอันเดียว ผมว่ามันลำบากกว่านี้นะ แต่มันก็ไวๆอะ ไวกว่านี้ เดี๋ยวนะ ขอรวมกัน รวมดี ทำไมรวมอีก อืม พอละ ท่านเนี้ย เก็บท่านเนี้ย รู้สึกว่าเก็บลำบากเหลือเกินนะ แล้วก็เผาอาหารกัน เผาอาหาร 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 โอ้ มีเนื้ออย่างเดียวกับเนื้อไก่สองน่อง เอาไก่กัน เอาไก่กัน เร็วเร็วเร็วหิวอาหาร หิวอาหาร หยิบหน่อย yes yes เยี่ยม เดี๋ยวมันจะไปขุดทองแล้วผมก็จะจบ อี พี ที่สามเลยนะ เดี๋ยวมันจะนาน ยำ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  เสร็จไปกันต่อ เดินกันยาวๆนะ เดินกันยาวๆเลย ผมกลัวตกตรงนี้มาก yes ไม่ตก ถ้าตกนี่ผมจะบ้าตาย เออช้าซะเหลือเกิน เอ๊ะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ดูคลิกขวา คลิกขวาแล้วโหดเหี้ยม เย้ถึงแล้วเบอร์อ้าวผิดทาง ไม่ต้องไปฝั่งนี้ yes ถึงแล้ว ต้องไปทางนู้นด้วย นี่เจอแล้ว ขุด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  เอาไว้ประตู Nether ไปแลกของกับพิกลิน แต่ตอนนี้ยังหาประตู Nether ไม่ได้เลย หมดแล้ว หนึ่ง สอง สองบล็อก ใช่ปะ หนึ่ง สอง เอ้ย ใช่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  ขุดยาวๆ ขุดยาวๆ แต่โคตรมืดเลย ผมจะวางอันนี้ไว้ข้างๆนะ yes ผมใช้เวลาในการอยู่เมืองประมาณ เป็นชั่วโมงได้ แต่บอกว่ามันมันเริ่มไกล เพราะว่าต้องพลาดแน่นอน ครั้งนี้ผมรู้เทคนิคแล้ววิธีการทำดูยังไงว่ามันสุดเปล่า เดี๋ยวนะ อ้าวหมดแล้วเหรออ๋อนึกว่าหมดแล้ว ตรวจเช็คก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันมืดเกินไปมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ผมต้องตรวจเช็คนะ อืม โดยการขุดไปฝั่งนี้ แล้วก็เจอ ว่ามันจะถึงตอนไหน ดูเลยสิเอ้ยใกล้ถึงแล้วก็ถึงแล้ว ขุดขุดยาวๆขุดยาวๆไป go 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 อ้าวแล้วมันขุดไม่ปลอดได้ดีอ๋อกราบิว ก็อยู่ไม่ขุดไม่หมด แล้วขุดตอนไหนมันจะหมดเป็นเนี่ย อืมไม่กอด ไก่สุดเกิน ขอเจอเพชรเนี่ยขอเจอเพชร เดี๋ยวขอขุดฝั่งนี้ เย็ดให้มันสว่างสว่างหน่อย รู้สึกว่ามันเริ่มมืดแล้ว เออแล้วผมจะขุดลงไปทำไม แล้วก็ฝั่งนี้ อืมถึงแล้ว ถ้าผมไม่ขุดเนี่ยผมตะเลิดไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาขุดฝั่งนี้ด้วย ขุดขุดขุด ขุดไม่ไปฝั่งโน้น รู้สึกว่ามันปวดมือมากเลยนะ เสร็จแล้วเว้ย นี่บอกแล้วครับผมไม่ได้เล่นใน คอม ผมเล่นในมือถือ นี่ ผมเล่นในมือถือ เดี๋ยวผมกลับไปขึ้นไปเดี๋ยวผมก็จะถูกคิดแล้ว ผมหาทางกลับก่อน อี พี นี้ไม่เจอเพชร เดี๋ยว อี พี หน้าอาจจะเจอก็ได้ ต้องมีความหวังไง ต้องมีความหวังว่ามันอาจจะเจอ อาจนะ ใช้คำว่าอาจ อาจจะเจอนะ แต่ตอนนี้ผมว่าปวดมือสุดๆไปเลย โอ้ my god ปวดจริงๆ ปวดสุดๆไปเลย มาจะถึงแล้วเว้ย โอ้ย my god แต่หน้าจอหันเร็วสุดๆไปเลย ดูเสียงเมาส์ผม ค่อยมาก แต่ถ้ากดแรงๆนี่ดังสุด เย้ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้ว ผมจะรอดแล้ว อี พี นี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย